มีไตรมาสครับของหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนนะครับรอบนี้ได้มาพร้อมบัตรการันตีของ พี เอส จี เอ นะครับหรือว่าคุณป่องสุพรรณนั่นเองได้ตั้งแต่จองเลยครับผมเปิดจองมาก็คือได้เลยนะไม่ต้องทำการออกบัตรอะลองดูแล้วกันนะครับ ที่บัตรก็จะหน้าตาประมาณนี้เนาะจำนวนการสร้าง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เล่มครับในไซส์ขนาด ห้า นิ้วนะจริงๆมี สองจุดห้า นิ้วด้วยนะครับอ่ะตัวมีดเป็นไงบ้างเดี๋ยวให้ดูเลยดีกว่าครับ ผมจองรุ่นนี้ทันตั้งแต่ปีหกหกเลยครับ ไปจองมาทัน นะบริเวณไม้เนี่ยจะเป็นไม้มะค่าแต้ จะเป็นไม้สาวสารานั่นแหละครับนะแล้วก็บริเวณแหม่รัดเนี่ยเป็นแปะตังเนาะซึ่งแหม่รัดออกมาได้สวยมากนะเขาใช้วิธีการถักก่อนถักให้เป็นเส้นๆนะครับแล้วก็ตีให้แบนๆนะแล้วก็เอามาทำเป็นแหม่รัดนะครับ ซึ่งบริเวณพื้นเนี่ยจะเป็นพื้นแบบน้ำทองนะแต่ไม่ใช่ทองคำแท้เป็นน้ำทองเฉยๆเวลาผ่านการเวลาไปหลายๆปีเนี่ยอาจจะซีดลงได้นะครับบริเวณนี้นะ ใบมีดพระคาถาเต็มแผ่นเลยนะครับผมเดี๋ยวลองดูทีละจุดนะครับตรงปลายเนี่ยเป็นโค้ดพัดหกสิบหก ซึ่งเป็นโค้ดวัดนะฮะถ้าเป็นโค้ดวัดแบบนี้เก็บได้ครับเพราะว่ามีอนาคตแน่นอน นะแล้วก็หมายเลขโค้ดตรงนี้ ปกติจะต้องมีไม่เกินเก้าร้อยเก้าสิบเก้านะครับตอนนี้จะเป็นตอกไตรมาส บริเวณอักขระด้านบนตรงนี้เป็นคาถาพระเจ้าห้าพระองค์นะครับหรือว่าพระเจ้าครอบโลกนะนะโมพุทธายะตรงนี้อีกทีนะฮะ แล้วก็จะมีหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนด้วย นะด้านบนเป็นพระคาถาอาวุธนะฮะตรงนี้เป็นแก้วสามประการ มะอะอุหรือมะอุอะก็ได้นะอ่านสลับก็ได้ครับได้เหมือนกัน กลั่นมีดก็จะอุดมวลสารไว้นะครับบริเวณด้านในเลยนะ แบบนี้อีกฝั่งหนึ่งเป็นยันของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ นะตำราเดียวกันถัดมาตอนนี้จะเป็นยันตรีนิสิงเหแล้วก็บริเวณตรงปลาย อุดด้วยยันหลวงพ่อเทศวัดสะทะเลนะครับ เนี่ยจะเป็นครูบาอาจารย์ของหลวงพ่อเดิมอีกทีนึง แล้วก็เป็นปู่ของหลวงพ่อพัดแท้ๆด้วยนะครับเป็นมีดไตรมาสสองห้าหกหกนะครับ ก็เล่มนี้ผมก็มีเล่มเดียวเหมือนกันนะครับสำหรับในรายการ มีไตรมาสสองห้าหกหกนะครับพร้อมกับบัตรรับประกันแท้แบบนี้เลยนะครับผมจบราคาบูชาอยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาทนะครับอ้อลืมบอกไปนะครับบริเวณตรงท้าย มีอุดมวลสารด้วยนะครับเมื่อกี้เพิ่งเห็นแวบๆเนี่ยนะ มีอุดมวลสารด้วย นะถ้าชื่นชอบติดต่อได้ครับ